สวัสดีครับมาพบกับรายการสั้นๆ อี พี สามสิบเก้า นะครับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆ มีมสั้นๆ เรื่องสั้นๆ เก่าๆ ที่อยู่ในโทรศัพท์ผมหรือในความทรงจำของผม ในรูปแบบรูปภาพครับ มานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆกันนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันด้วยนะขอรับ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผม กดผิด เอาละครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์สั้นๆอะไรกันบ้าง หรือมีมุกมีมีมอะไรสั้นๆ ที่จะเป็นแก๊กให้เราได้สนใจให้เราได้ขำหรือว่าเรามีความสุขกันบ้างครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เอาละฮะ รูปนี้บอกตรงเลยว่า อันนี้ตัดผมหรือตัดหญ้าครับเนี่ย เอาซะเตียน เอาซะเนียน เอาเหมือนสนามหญ้าเลยอะ ผมก็เป็นห่วงเขานะครับ ว่าเฮ้ยคนตัดนี่เขาจะมีความแบบรู้สึกต้องการเหมือนผิวสนาม หรือต้องการความเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือไม่ ไม่เป็นไรช่างจัดให้ฮะ เอาละฮะ รูปนี้เป็นกึ่ง abstract นะครับ เป็นรูปที่มีความหมายอย่างนัยยะสำคัญนะครับ ก็คือเขาจะมี subtext อยู่ในนั้น ผมให้ผมตีความอันนี้ก็คือค้อนที่กำลังตอกตะปูครับ แต่ตะปูนั้นตอกอยู่บนค้อนของตัวเองครับ ก็หมายความว่าสิ่งใดที่พูดออกไปครับ มักจะตอบและมีผลกับเราตัวเองเสมอ ชัดแจ้งไหมฮะ บางคนทำตัวเป็นค้อน แต่ลืมไปว่าตะปูนั้นน่ะ มันตอกอยู่บนตัวเอง งงไหมงง นั่นแหละ แปลให้กูที ยิงดับพ่อค้าลืมใส่น้ำแข็ง พ่อค้าเย็นตาโฟดวงกุด เจอลูกค้ายิงดับคาร้าน เหตุโมโหขายเย็นตาโฟทำไมไม่ใส่น้ำแข็งมาให้ ซดไปหนึ่งที ปากแทบพอง ตำรวจเร่งแจ้งร้านขายเย็นตาโฟเปลี่ยนชื่อด่วน เย็นตาโฟ เออ นั่นดิ ทำไมไม่เป็นร้อนตาโฟวะ กูก็งงอยู่เนี่ย มึงไม่ต้องไปโทษพ่อค้า โทษมึงอะ มึงเห็นเย็นตาโฟมึงควรจะ เฮ้ย มันน่าจะไม่ใช่ของร้อนหรืออะไร ว่ามึงเอง อย่าไปโทษเจ้าของร้านเขาไม่เกี่ยวเลยนะมึง โอ้โห เนื้อข่าวจริงหรือข่าวเล่นกูแยกไม่ออกอะเนี่ย ว่าของปลอม ข่าวอะไม่ที่กูเล่าเนี่ยของปลอม แม่ดีใจลูกเอาพวงมาลัยมาถวายมาไหว้แม่ พวงมาลัยที่เป็นดอกมะลิสิฮะ ไอพวงมาลัยรถหรือพวงมาลัย power ไม่ต้องเอามามึง เอามาเพื่อ ไอ้นี่ว่ามึงเนี่ย แม่ก็ยิ้มลื่นเลยไอ้ลูกเอาพวงมาลัยมาให้แม่แม่จะได้เอาไปขับสักที แม่อยากได้ไอ้คันใหม่พอดี เออรู้สึกยังไงวะไม่กูเนี่ยอ่างอะไรมาให้ดูเนี่ยรู้สึกไงก็ไม่รู้ ผัวสั่งโน่นสั่งนี่ทั้งวันมึงเห็นเป็นคนใช้หรือไงวะเมียบอกเปล่ากูต่างหากที่คนใช้ส่วนมึงอ่ะคนทำ ก็จริงของเขานะฮะ อ๋อกูคนทำมึงคนใช้โอเค เนี่ยละกูเป็นผู้บ่าวเนี่ย ผู้บ่าวเป็นผู้ที่รับใช้ผู้สูงศักดิ์ไง เพราะว่าเจ้าสาวคือสาวผู้สูงศักดิ์ กูก็ไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้เข้าใจคำความหมายนี้อ๋อเข้าใจตรงนี้แหละ ขอบคุณมากๆนะฮะ ตอนแรกก็นั่งดูสักพักหนึ่งว่าคืออะไรดูต่อไปอ๋อนั่นแหละมาจากรูปตะกี้คือผัวโดนให้เงินประมาณนี้แหละ พร้อมเขียนวันที่ด้วยฮะ อย่างน้อยทนไปดีกว่ามีคำว่าชาตะและมรณะบนรูปมึงอะ เรามีสิทธิ์ออกเสียงที่ไหนเรามีหน้าที่หาเว้ย เข้าใจหรือยังบางทีแบบเออเนี่ยรักชีวิตอย่างโอ้เมียเว้ย ไม่มีใครสู้ได้หรอกเชื่อกูดิ แม่งถูกเสมอได้อีเวนเอาละฮะรูปนี้เป็นรูปที่เอาทะเบียนมาซ้อนกันนะฮะ ได้เหรอวะ มาซ้อนกันอย่างเงี้ยได้เหรอ ก็จะแบบเอ้ยเป็นคนเจ้าของอยู่สองคันแล้วแบบเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนวันนั้นใช้วันนี้ เออนิดนึงนะครับทะเบียนนะครับไม่ใช่มือถือ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นก็ได้อีเวย เอาละฮะนี่แหละครับผู้มาก่อนการครับมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ของแท้นะฮะไม่ใช่ร้านนะครับเป็นคนเนี่ย Orange Bottle นะครับก็คือเอาขวดบางอย่างมาเป็นสีเขียวครับแล้วก็มาตัดตุ๊ดตุ๊ดตัดแล้วมาทำเป็นอย่างนี้ เลียนแบบสายลับนะฮะ สุดยอดไปเลย นี่ยกนิ้วให้เลยเนี่ยคือนิ้วโป้งนี่แหละเยี่ยมคงไม่ยกนิ้วอื่นให้หรอกโคตรเก่ง แต่ขอสักอันได้ไหมมึงส่งแบบนี้มา เพราะขวดไปแล้วมึงส่งแบบนี้มาได้ไหมอ่ะ บางทีบางทีกพอกูก็ต่ำนะ งงไอ้ดิกพอคืออะไร ผมเคยเรียนอยู่วิชาเนี้ยกพอไม่เคยเรียนนะกพอการงานและพื้นฐานอาชีพ ตามมาเลยใครเคยดูตีใหญ่จะเคยเห็นว่าจะมีธูปปักไว้ที่เท้าแล้วเวลาธูปหมดเราก็จะตื่นตามเพราะว่าธูปมันจะค่อยๆเอาความร้อนลงมาโดนที่เท้าเราจะตื่นตามเวลาใช่ไหมฮะ อันนี้น่าเป็นหลักการเดียวกันนะฮะ นี่น่าเป็นกระดาษไหม้ไฟนะฮะ น่าจะเป็นเพื่อนแกล้งด้วยครับ น่าเป็นการปลุกตามเวลานะฮะเนี่ย เศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งไปขอหญิงสาวแต่งงานหญิงสาวยื่นข้อเสนอมาว่าขอสินสอดเป็นทองหนักเท่าตัวเธอชายหนุ่มตอบกลับได้จ้ะที่รักหญิงสาวเลยบอกต่อต้องปลูกบ้านอยู่กันสองคนชายหนุ่มบอกผมซื้อที่ไว้แล้วเดี๋ยวสั่งช่างปลูกบ้านได้เลยหญิงสาวเลยตอบกลับต้องมีอะไรกันเมื่อฉันอนุญาตชายหนุ่มบอกตามใจน้องเลยจ้ะหญิงสาวเลยบอกต่อที่สำคัญเจ้าหนูของคุณต้องยาวเก้านิ้วชายหนุ่มได้ยินแล้วนั่งคิดอยู่นานแล้วตอบเธอไปว่าเพื่อน้องพี่จะไปตัดให้สั้นลงตามที่น้องขอ เข้าใจไหม เออ พี่จ๊ะไม่ต้องตัดหรอกหนูต้องการขั้นต่ำไง หนูต้องการไครทีเรียแบบนี้ค่ะพี่ ไม่ต้องตัดเออเขาต้องการแบบนี้ เคยไหมกว่าจะรู้ตัวว่าต้องซักผ้าก็พบว่าไม่มีกางเกงในใส่แล้ว บ่อยไป เผลอรู้ทีเอ้าไม่มีเหลือแล้วเหรอ เดี๋ยวเป็นหน้า A กับหน้า B ก็ได้ เนี่ยรู้จักรียูสเข้าใจปะ โลกร้อนปลาหลอกกูลืมไหมฮะ พูดได้ดูดีไปงั้นน่ะ ตามนั้นแหละกานนท์คือเสือผู้หญิงและนักเที่ยวตัวยงหลังจากเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าเจ้าโลกของเขามีวงสีแดงขึ้นรอบเขาไม่รอช้าที่จะรีบไปหาหมอทันทีแต่ว่าเขาต้องพบกับความโชคร้ายเพราะคณะแพทย์ทั้งเก่งและดังไม่สามารถวิเคราะห์โรคนี้ได้กานนท์จึงหมดหวังจึงหันเข้าหาหมอผีเข้าช่วยด้วยความกังวลใจกานนท์เลยรีบบอกหมอว่าหมอครับผมไม่รู้เป็นโรคอะไรไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายหมอผีเลยบอกไหนขอดูซิเป็นอะไรกานนท์เลยบอกเนี่ยครับหมอไม่รู้เป็นอะไรเกิดวงแดงขึ้นรอบเลยหมอผีบอกแค่นี้เองรักษาง่ายจะตายไปหมอก็เคยเป็นว่าแล้วหมอก็เอื้อมมือไปหยิบทิชชู่มาเช็ดวงแดงๆก็หายเกลี้ยงเลยกานนท์เลยถามหมอหมอใช้คาถาอะไรรักษาครับหมอเลยบอกคาถาอะไรเล่านี่มันรอยลิปสติกแบบกันน้ำเท่านั้นเองเช็ดออกก็หายแล้วฮ่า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  เออแล้วหมอเขาไม่ได้ดูเลยเหรอว่าเป็นรอยอะไร เขาไม่ลองเช็ดใช่ไหมฮะ หมอเข้าใจแล้ว <laughs> คนมันกลัวคนมันตื่นเต้นอ่ะเข้าใจปะเอาละฮะเราเจอผู้ที่ท้าชิงของจริงครับคืออะไรแบกแก้วทั้งแก้วเป็นหลายชั้นได้เลย ฝากมารับจ็อบที่ไทยดีนะ อยากเห็นการถือแก้วหรือว่าการที่แบบ entertain แบบนี้ อาจจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลกินเจแต่ก็น่าจะลองกินเจดูนะฮะ ใช่ฮะ ธงเจครับอาหารเจนะครับอย่าคิดลึกนะฮะ ไม่มีนัยยะอื่นแฝงแน่นอน สุดยอดเอาละฮะใครดูรูปนี้แล้วเข้าใจผมมั่นใจเลยว่าเป็นคนที่เคยผ่านช่วงชีวิตที่เคยใส่รองเท้าด้วยตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าใส่แบบนี้ แล้วใส่แบบนี้ไม่พอขยันใส่ซะด้วยนะ เออ กูนี่ยังบ่อย แค่นั้นกูใส่กางเกงหน้าเป็นหลังก็เคยมาแล้ว advance ก่อนปะล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับต้องเป็นการที่ได้เปลี่ยนที่ใหม่ๆก็คือน่าจะเห็นฉากหลังข้างๆเป็นที่ใหม่ๆอยู่แล้วนะครับก็ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้และยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันด้วยนะขอรับ ก็ลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม เอาละฮะ เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าหรือว่าอาทิตย์หน้าครับพรุ่งนี้มีคอนเทนต์อีหยังวะเอ้ยไม่ใช่สิ แคปชั่นอีหยังวะวันจันทร์ ที่เราก็ลืมวันไปปะวะ ไปขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูจบครับขอบคุณมากมากมาก